ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ แม่จะมาเมาส์มอย คือ <sighs> แม่เก็บกดไลค์ ก็เดี๋ยวจะแต่งหน้าไปแล้วก็เมาส์มอยไปนะคะ ก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำวิดีโอนี้แต่ เห็นไฮไลท์แม่ไหมไฮไลท์จากธรรมชาติ <laughs> ตามกาลเวลา ก็วันนี้จะไปงาน Party เพื่อนนะ แล้วก็เพื่อนเนี่ย ก็มีธีมกันแบบว่า เป็นธีม emo 2006 ใช่ป่ะ 2006 emo อีเหี้ย ใครคิดธีมนี้วะ กูอยากรู้มากเลย คือเพื่อน ชะนีเนี่ยนะคะ เป็นแบบมีกัน 3-4 คนเนี่ย คือสนิทกันมาก แล้วก็ มีวันหนึ่งเราไปกินข้าวแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะมีงาน Party กันที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อเคสนะคะ แล้วเราก็บอกว่าเออมีธีมอะไรหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยเราก็มีธีมกันบางทีเราก็ไม่มีธีมกันแล้วแต่อารมณ์นะ นางก็บอกว่าเออครั้งนี้นะมีธีมนะ เพราะว่า ช่วงนี้โควิดมันเริ่มดีขึ้นใช่ไหมก็เหมือนแบบว่าอยากเจอเพื่อนๆอะไรอย่างนี้อยากแบบมีกิจกรรมร่วมกัน เราก็บอกเออธีมอะไรล่ะ มันก็บอกว่า emo 2006 emo 2006 อีเหี้ยทำให้กูคิดหนักมากว่า emo 2006 หน้าตามเป็นยังไงวะ <laughs> อีเหี้ย เออก็ ถือว่ามาดูกันนะคะว่าแม่จะแต่งออกมาเนี่ย <sighs> มันจะเป็นยังไง คิดหนักหลาย พูดเลยตรงนี้ คือในหัวคือแบบว่า emo แต่งหน้า emo นี่มันเหมือนกับว่าคนโดนต่อยหน้าเปล่าวะ ที่แบบตาดำๆอะไรเงี้ย กุ้มใจอะช่วยแม่ด้วย ก็มาดูกันค่ะ เอาที่ นั่นแหละ มาดูว่าอีนี่จะแต่งออกมาได้ยังไงเนาะก็ไปดูกัน ตอนนี้แม่ก็ลงอะไรวะ ลง eye shadow นะคะ เป็นเบส ก็เอาเป็นว่าวิดีโอนี้ไม่ได้มาโชว์การแต่งหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอีนี่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่งมาได้ แบบไหนนะคะ ในธีม emo 2006 แต่ว่า สัญญาไว้ว่าเดี๋ยวจะนำภาพบรรยากาศเนาะของงาน Party เนี่ยมาฝาก งาน Party นี้ก็คือไม่มีคนอื่นนะคะ มีแต่เป็นเพื่อนๆเราทั้งนั้นก็จะมีเพื่อนผู้หญิงอีก3คนแล้ว ก็สามีของเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ เขาก็อาจจะมาร่วมด้วย ปกติก็ถ้าแบบว่านัดเจอกันก็ส่วนมากก็จะมีแค่นี้ค่ะ 4-5 คนในแก๊ง ตอนแรกเนี่ยก็จะมี6คนมีผู้หญิงคนหนึ่งแต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนาแล้วนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเท่าไหร่ ต่อไปเอาอะไรดีวะ อุ้ยกุ้มใจ ลงสีดำแม่งเลย ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยตอนแรกก็คือเพื่อนกลุ่มนี้รู้จักผ่าน เพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อว่าเรนนะคะ ซึ่งเขาตอนนี้ย้ายไปอยู่นอร์ทแคโรไลนาแล้ว ก็แต่ว่าก็ยัง hang out กันกับแก๊งนี้อยู่ แล้วเขาเป็น คือเรารักแก๊งเนี้ย แก๊งนี้เขาเป็นค่อนข้างแบบ ค่อนข้างเต็มที่อะไปไหนไปกันก่อนที่จะมีโควิดก็คือแบบ อย่างแม่เนี่ยแม่ชอบไป ดูคอนเสิร์ตใช่ป่ะ แล้ววงที่แม่ชอบจะเป็นพวกอินดี้ underground อะไรเงี้ย แล้วเพื่อนอีก3คนก็คือ ไม่ฟังคือเราฟังวงแตกต่างออกจากเพื่อนนะคะ เพื่อนก็จะฟังเป็นวงตลาดทั่วไป อย่างเช่นฟังใครอะ Lady Gaga หรือว่า คือตามท้องตลาดทั่วไป แต่แม่จะชอบฟังอินดี้แล้วก็จะเป็นพวกแนว underground มากกว่า แล้วแม่เนี่ยก็ชอบไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหม พวกวงอะไรเงี้ย นางพวกเนี้ย3ตัวเนี่ย <laughs> ก็จะไปด้วยที่แบบ ถามว่าไปทำไม กูไปกินเหล้าเฉยๆนึกออกว่าไปเป็นเพื่อนแล้วก็ไปกินเหล้า ส่วนแม่นี่ก็คือแบบไปกรี๊ดกราดไปฟังเพลงอะไรเงี้ย คือแบบเป็นวงในดวงใจ แต่นาง3คนก็คือ support อ้าว มึงอยากไปเหรอ โอเค ไป อะไรเงี้ย คือก็เลยรักนะพวกนางมาก นางคือแบบเต็มที่กับเรามาก แล้วนางก็ช่วยเหลือในเรื่องแบบดูลูกบางที มันเพราะเราตอนนั้นเราทำงานโรงพยาบาลใช่ไหม แล้วเราเนี่ย ถึงจะเป็นตอนนี้ก็เหมือนกัน ก็ยังทำงานโรงพยาบาล แต่ว่าโรงพยาบาลอันใหม่ที่ทำเนี่ย มันจะห่างจากบ้านเราไปครึ่งชั่วโมง บางทีเนี่ยฉุกเฉินเหมือนแบบพุทธมาจากโรงเรียนแล้วก็ เฮ้ยเอ้ย ดำปีเลย <laughs> อะไรวะ มาจากโรงเรียนแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีคนดูให้ไงคะ เพื่อนเราก็จะแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไอมาดูลูกให้นะ จนกว่ายูจะมาอะไรเงี้ย คือเขาน่ารักกับแม่มากๆเลยนะ แล้วก็เลยแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีการแบบว่า ไปมาหาสู่กันตลอดทุกวีคนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดก็แบบอย่างเช่นวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ก็จะมาเจอกันทำกับข้าวกินกันอะไรเงี้ย แล้วก็นาง ทั้งหมดนี้คือชอบกินอาหาร Thai แล้วก็กินอาหาร Thai ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ สนุกกิน แล้วเขาก็ มี สองผัวเมียมารายากับแดนใช่ไหมคะ เขาเป็นคู่สองผัวเมียที่ กินอาหาร Thai เก่งมาก เก่งจนแบบว่ากูเป็นคน Thai กูยังงงอ่ะ แบบ กินได้ทุกอย่างจริงๆจนแม่เราอ่ะยายอ่ะ บอกว่าไปบอกเพื่อนมึงให้เปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติ Thai เถอะ คือแบบกินจนคน Thai กลัวจริงๆ เราก็เลยแบบ แล้วนางก็ทำกับข้าวเก่งด้วย นางทำเส้นพาสต้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นางทำเอง ก่อนที่จะมีโควิดก็คือจะไปเจอกันบ่อย เจอที่บ้านนางบ้าง บ้านเราบ้างอะไรเงี้ย แล้วช่วงซัมเมอร์ ด้วยความที่บ้านแม่มี สนามหญ้าหลังบ้านที่ใหญ่ใช่ไหมคะก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยชอบมานั่งก่อกองไฟกันกินเหล้านู่นนี่ Hangout กันอะก็จะเป็นอย่างนี้บ่อยในช่วงที่ผ่านมาก่อนโควิดตอนนี้ก็คือหายหายกันไปต่างคนต่าง อยู่ใครอยู่มันเอาง่ายๆ จะเอาไงต่อเนี่ยก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เจอแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มกลับมาดีแล้วอ่ะก็เลย มานัดเจอกันก็เลยมีเนี่ยแหละค่ะอีโมอีหาอีเฮียอะไรเนี่ยแหละ ก็ มาดูสิ ว่าอีนี่จะเอาไงต่อเดี๋ยวหาก่อนหาแปรงก่อน อยากได้อันนี้ เฮ้ยกุ้มใจ แล้วเนี่ยมันจะติดอยู่ไหมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวคอยดูดิเดี๋ยวไปถึงไอ้นี่สักพักเดี๋ยวเขาแม่งเยิ้มคอยดู แล้วก็มาแบบว่าเป็นหมีแพนด้ากลับบ้าน ก็เนี่ยค่ะก็แบบว่า ชีวิต หลัง โควิดนี่คือเปลี่ยนไปมากเลยนะแบบว่า เปลี่ยนสิ่งหนึ่งที่เรา คิดถึงเลย ตอนที่ช่วงโควิดอ่ะเราคิดถึงการไปดูคอนเสิร์ตมากเพราะว่าแม่ชอบไปดูคอนเสิร์ตมากชอบไป music festival ชอบไปดูคอนเสิร์ต ในวงที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบมากแต่พอมีโควิดนี้คือทุกอย่างคือระงับหายหมดเราแบบคิดถึงมาก ก็ได้ยินข่าวว่า ปีนี้นะคะคอนเสิร์ตกับ Music Festival เนี่ยจะกลับมาเราก็ดีใจแต่ว่าก็มีความกังวลว่า มันจะกลับมาในรูปแบบไหนจะเหมือนเดิมหรือเปล่า 100% ที่แบบ ทุกคนยืนใกล้กันนู่นนี่นึกออกไหมหรือว่าเขาจะให้มึงอยู่แต่ในวงของตัวเองอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหนก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เราก็ยังแบบคือเราก็ดีใจที่มันกลับมาเพราะเราเป็นคนที่ชอบไปดูแบบไปดูคอนเสิร์ตมากในศิลปินที่เราชอบอะไรเงี้ย ก็ดีใจที่มันจะกลับมาแต่ว่าเราก็กังวลว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนึกออกปะแล้วตอนนี้ที่อเมริกาเขาก็เริ่มประกาศว่าแบบเพราะตอนนี้คนรับวัคซีนเยอะมากใช่ปะเริ่มแบบเหมือนเกิน 50% ไปแล้วประมาณ 70% ไปแล้วของคนที่อยู่ในอเมริกาเขาก็จะเริ่มประกาศว่า ไม่แน่ใจว่าช่วงสิ้นเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าเนี่ยนะคะเขาจะมีการเหมือนประมาณว่า อยู่ไม่จำเป็นจะต้องใส่หน้ากากก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ คือเอาจริงๆแม้เราอ่ะ ก็ไม่ชอบใส่หน้ากากนะเอาจริงๆรำคาญแล้วยิ่งเราทำงานโรงพยาบาลใช่ปะ เราต้องใส่หน้ากากอยู่แล้วอ่ะคือมันก็ ไอ้ทำงานเราก็ใส่หน้ากากอยู่แล้ว8 ชั่วโมง แล้วก็ คือมันก็เต็มอิ่มแล้วแล้วก็รัฐจะประกาศว่าไม่ให้ใส่หน้ากาก เรารู้สึกว่าเรา เราก็ยังอยากจะใส่อยู่อะนึกออกไหมเรารู้สึกว่าเรายังไม่ปลอดภัย 100% ขนาดนั้น คือจะรู้ได้ยังไงว่า you รับวัคซีนหรือว่าไม่รับวัคซีนนึกออกปะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรายังอยากใส่หน้ากากอยู่ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะประกาศแล้วว่า ไม่จำเป็นจะต้องใส่แล้วอะไรประมาณนี้แต่ความคิดของเรานะ ความคิดของแม่นะว่าแม่ก็ยังจะใส่ต่อไปจนกว่าแม่คือมีความรู้สึกว่าจนกว่าทั่วโลกเลยมั้งออกมาประกาศว่าเฮ้ย ไม่มีโควิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะไม่ใส่ตอนนี้ก็คือ ก็ยังจะใส่อยู่ยังจะอยากรู้ว่ามันปลอดภัยจริงไหมอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็ต้องแบบว่า ไม่รู้อ่ะ ไอ้นี่มันตอบยากอะเอาเป็นว่าสะดวกใครสะดวกมันแล้วกัน ก็เนี่ยคิ้ว เนี่ย คิดหนักเขียนอายไลเนอร์แล้วกันแล้วก็จบอย่างนี้ไหมเออเอางี้แหละ อายไลเนอร์ไหนแล้วเนี่ย นี่ค่ะ finish look ของแม่กับ emo ธีม ก็อีนี่แต่งได้เท่านี้จริงๆ <laughs> ก็เพื่อนๆไม่ต้องมาดูเป็นตัวอย่างนะว่าแบบลุคนี้แต่งยังไงไปหาดูคนอื่น ไอ้นี่อีนี่แต่งไม่เป็น emo ไม่ไหวจริงๆ ก็เอาเท่าที่ได้นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องไปแล้วเพราะว่างานมี6 โมง ตอนนี้มัน5 โมงครึ่งแล้วก็ ต้องขับรถอีก15 นาที ก็บ้านเพื่อนห่างไปอีก15 นาที ประมาณ10-15 นาทีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะจ๊ะ บ๊ายบาย
The way you work it, no diggity. I got to bag it up. I like the way you
Sister Frankie literally messages our family group and says she works every weekend. She never, oh, she does his work.
Is it after work?
And this is her snap. She's at a lake, which is
I don't need that. Oh.
Cheers, everyone.
Oh, it's a thing.
Cheers.
Pause.
Cheers.
Pause. You're good. Prima.
And they were bringing over and yeah. Like, no, I know, but like, is there any time
I'm checking. <laughs>